สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 9 นะครับ วันเสาร์นะครับ ยามเงียบๆนะครับ ก็จะพามาชมนะครับเป็น มิกแม็กกี้นะครับ วันนี้ก็เข้ามาพร้อม rack นะครับ โอ้โหสภาพนะครับ สวยจริง ๆ นะครับ เข้ามานะครับ ประมาณ95%นะครับ เครื่องนะครับ เป็นแม็กกี้แท้นะครับแม็กกี้แท้นะครับ16 Channel นะครับ มาพร้อมเอฟเฟกนะครับ นะครับ มาพร้อมกล่อง rack เลยนะครับนี่ครับกล่อง rack นะครับ นะครับ กล่อง rack สวยนะครับเนี่ยครับตัวเครื่องก็สวยนะครับ ตัดมา ใส่เฉพาะแม็กกี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เข้ามานะครับหนึ่งตัวนะครับของวันที่9นะครับ จะมีตำหนินะครับ นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีผลนะครับ เจ้าของเครื่องซื้อมาในราคาอยู่ที่ 43,000 บาทนะครับ มือหนึ่งตอนนี้ก็ 43,000 นะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับว่า นะครับ เป็นมีเอฟเฟกในตัวมีตำหนินะครับ มาแจ้งตำหนิก่อนนะครับ ตำหนินะครับตำหนินะครับ ไฟนะครับ จะวิ่งแค่เส้นนี้เส้นเดียวนะครับ แต่เส้นนี้ไม่วิ่งนะครับ วิ่งแค่เส้นนี้เส้นเดียวนะครับนี่ครับ มีตำหนิแค่ไฟนะครับ ไฟ VU นะครับ เส้นเดียวนะครับ ไม่วิ่งนะครับ แต่ตัวนี้วิ่งนะครับ แต่ตัวนี้วิ่งนะครับ ตัวนี้ไม่วิ่งนะครับ แค่นั้นนะครับ อย่างอื่นปกติเอฟเฟกครบนะครับ เอฟเฟกมีนะครับ แล้วก็นะครับ พวกสไลด์นะครับ ดูสไลด์นะครับ นี่ครับ พวกสไลด์พวก volume นะครับนี่ครับ ไม่มีแทบฝุ่นนะครับ แล้วก็สนิมนะครับ ไม่มีแทบรอยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ สวยงามมากนะครับ เครื่องก็ประมาณ95%นะครับ เพราะเขาไว้ใน rack นะครับนี่ครับกล่อง rack นะครับ ผมให้พร้อม rack เลยนะครับ ให้พร้อม rack นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กกี้นะครับ C นะครับ MX นะครับ 16 MKII นะครับ รุ่นนี้จะมีเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกในตัวเอฟเฟกหวานๆนะครับ แล้วก็จะมี EQ ในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมดอยู่2 aux นะครับ มีอยู่2 aux นะครับ แล้วก็ pan ซ้ายขวานะครับ 16 Channel นะครับ นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับนะ สภาพสวยๆนะครับ เจ้าของซื้อมาอยู่ที่ 44,000ไม่รวม rack นะครับ ไม่รวม rack นะครับนี่ครับบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดเครื่องนะครับนี่ครับสภาพนะครับนี่ครับแม็กกี้นะครับ สภาพนะครับ เจ้าของซื้อมาอยู่ประมาณ 43,000นะครับ ไม่รวมกล่อง rack นะครับ ซื้อมามือหนึ่งนะครับ แต่มีตำหนิตรงแค่ไฟตรงนี้เดียวครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับเนี่ยครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ผมก็ขายในราคาอยู่ที่นะครับ ให้ราคาอยู่ที่10,000พร้อม rack นะครับ เอา10,000พร้อม rack พอนะครับ10,000พร้อม rack นะครับนะครับ10,000พร้อม rack นะครับถ้าไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ให้ราคาอยู่ที่10,000พร้อม rack ไปเลยนะครับมือหนึ่งประมาณ 43,000นะครับ ไม่รวม rack อันนี้ผมขายอยู่ที่10,000พร้อม rack นะครับ ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ไปใช้งานนะครับ รับงานพี นี่ต่างๆนะครับ หรือ เป็นงานพูดงานอะไรนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เครื่องของแม็กกี้นะครับผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับ ตามเฟซหรือตาม ช่องทาง YouTube นะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้น้อยกว่ายี่ห้ออื่นๆต่างๆ นานานะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเล่นนะครับ คือถ้าใครเล่นแล้วนะครับ การขายหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะยากนะครับ เพราะสินค้ามือหนึ่งนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำเสียงนะครับ ราคาก็แพงนิดนึงนะครับ ราคาก็อาจจะสูงนะครับ ราคาสูงนะครับ แต่เรื่องน้ำเสียงใครได้ใช้ไปแล้วซื้อไปนะครับ ไม่ค่อยมีใครขายนะครับ ตัวนี้นะครับจะลองดูนะครับว่าจะมีท่านไหนจะจี๊ดจ๊าดนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ถ้าลงคลิปไปนะครับ หลายคนที่กำลังเห็นนะครับ ก็รีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับนี่ครับ ผมให้ราคาแค่10,000พร้อม rack นะครับ แค่นั้นนะครับ เท่านั้นเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงนะครับ ผมจะเปิดเป็นสไตล์เพลงหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเพลงนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะมีลิขสิทธิ์นะครับ เปิดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าผมเปิดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่เห็นเลยนะครับ โพสต์หายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ราคาอยู่ที่10,000พร้อม rack นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์นี้เลย083นะครับ739 8945นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ หรือนะครับ วิ่งมาฟังน้ำเสียงก่อนนะครับ วิ่งมาฟังน้ำเสียงก่อนได้นะครับ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมนะครับมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ว่า จะเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ มันจะมีไฟตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม นะครับ เห็นไหม ไฟตรงนี้ขึ้นปกตินะครับ แต่ไฟตรงนี้นะครับ ไม่ขึ้นนะครับนะครับ ก็ขายไปเลยนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ ก็ดังปกตินะครับ แผ่นซ้ายขวาปกตินะครับ เพราะแค่ไฟนะครับ แค่ไม่ขึ้นนะครับ อย่างอื่นปกติใช้งานปกตินะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นี่ครับ มันจะมีตรงเดียวเนี่ยครับตำหนิตรงนี้ตรงเดียวนะครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับ เนี่ยแผ่นซ้ายขวาปกตินะครับ นี่ครับ ของใช้งานปกตินะครับ นะครับ ปกตินะครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ แต่แค่ไฟตรงนี้นะครับตำหนิแค่ตรงไฟนิดเดียวนะครับ แค่นั้นนะครับ นะครับ เสียงดีนะครับ รายละเอียดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาลองดูเอฟเฟกต์นะครับ ลองดูเอฟเฟกต์ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก่อน ฟังน้ำเสียงนะครับ ก็จะเป็นทั่วไปนะครับ นะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ผมไม่ได้เปิดนะครับ นี่ครับ ลองฟังเอฟเฟกต์นะครับ นะครับ ฟังออกไหมเนาะนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมบอกเอฟเฟกต์ ครับใช้งานปกตินะครับ เสียงดีนะครับ ใสสะอาดนะครับนะครับ ปรับได้นะครับ ไม่มี แบบว่ากัดหูกัดอะไรนะครับ ไม่ค่อยกัดนะครับพวกนี้นะครับ ไม่ค่อยซ่านะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ ก็อาจจะมาทุกรายละเอียดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 10,000พร้อม rack นะครับ ให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ อยู่คลอง3นะครับคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เป็นแม็กกี้แท้นะครับ มาพร้อม rack นะครับ 10,000 บาทนะครับตำหนิแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ร้านมีตัวไหนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ